ปุ๋ยหวานคือปุ๋ยอะไรสูตรไหนนะครับ แล้วก็ใช้กับพืชอะไรช่วงไหนได้บ้าง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ เรามาพูดถึงตัวสูตรปุ๋ยก่อน ที่เรานิยมใช้นะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์ห้าสิบ หรือโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับ ทำไมถึงเรียกปุ๋ยหวานนะครับ เพราะว่าเราไปฉีดแล้วเนี่ยผลไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนแตงโมมังคุดเงาะลำไยพวกนี้มันจะทำให้รสชาติดีนะครับ สร้างแป้งสร้างน้ำตาลได้เยอะ แล้วก็พวกเนี่ยพวกดอกไม้ก็สีเสมอดอกใหญ่ มันสำปะหลังก็เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ทีนี้ วิธีการใช้ใช้ยังไงได้บ้างนะครับ ก็หลังจากที่ถ้าเป็นแล้วแต่พืชนะครับ ใช้ช่วงเวลาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวตามจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ ถ้าเป็นไม้ผลก็คือเราจะใช้ช่วงที่เขาสร้างเนื้อแล้วอะเริ่มที่จะสร้างแป้งแล้วนะครับ สร้างน้ำตาลแล้วก็ใช้ได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าผลไม้มันสร้างเนื้อช่วงไหน ก็ก่อนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ถ้าเป็นไม้ผลพวกทุเรียนเงาะลำไยพวกนี้ ก็ประมาณช่วงสองเดือนใช้ได้เลยนะครับ ก็ ประมาณเดือนละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ใช้ประมาณ สองถึงสาม ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับพ่นสะสมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จนกว่าจะเก็บผลผลิตแล้วค่อยเว้นนะครับ ถ้าเป็นพวกผักนะครับ พวกผักนี่ก็ใช้สลับกับสูตรเสมอได้เลยนะครับพ่นที่เราพ่นทางใบนะครับ เป็นพวกดอกไม้พวกนี้อย่างดอกไม้ดอกดาวเรืองดอกมะลินะครับ ก็พ่นสลับกันกับสูตรเสมอนะครับ เพราะว่าพวกดอกไม้เขาออกดอกตลอดทีนี้ ตัวนี้มันมันมันมีส่วนผสมยังไงถึงทำให้รสชาติของผลไม้ดีก็คือตัวกำมะถันนะฮะ ตัวนี้มี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมีโพแทสเซียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำมะถัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวกำมะถันหรือตัวซัลเฟอร์เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องสีจำง่ายๆนะครับ ช่วยในเรื่องสีกลิ่นรสนะครับ ดังนั้นเราใช้ในช่วงที่เขาสร้างแป้งน้ำตาลเนี่ยสร้างเนื้อเนี่ยรสชาติจะหวานนะครับ แล้วก็ค่าความหวานก็จะสูงกว่าใช้สูตรอื่นนะครับ แล้วก็เรื่องของสีถ้าเป็นดอกไม้มันคือเราปลูกพื้นที่กว้างใช่ไหมครับ ดินสภาพดินมันไม่ไม่เหมือนกันเนี่ยตัวนี้จะช่วยปรับให้สีเขาสวยเสมอกันแล้วก็ดอกใหญ่นะครับ ก็หลายคนถามว่าเอ่ออย่างใช้กับมันสำปะหลังเนี่ย ศูนย์ศูนย์ห้าสิบ กับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ เนี่ยต่างกันไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่จากที่ตามทดสอบแล้วตัว ศูนย์ศูนย์ห้าสิบ เนี่ย เปอร์เซ็นต์แป้งจะสูงกว่านะครับ จากที่ใช้กับพื้นที่เดียวกันนะครับอ่าก็ถ้าเป็นมันสำปะหลังก็ใช้ช่วงปลูกสามเดือนแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับพ่นทีไหมขยันพ่นทีเท่าไหร่ก็พ่นไปเลยนะครับ ไม่มีผลนะครับ ก็ ยิ่งพ่นบ่อยยิ่งดีนะครับ ก็คือไม่มีผลเสียนะครับ เรา ช่วงช่วงที่ลงหัวนะครับสามเดือนไปมันอ่ะใช้ได้เลยนะครับอ่ะก็สรุปสูตรและวิธีการง่ายๆนะครับ ส่วนใครจะสอบถามเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ